ก่อนเริ่มคลิปนี้ผมนึกถึงมีมอันนี้ครับ เป็นมีมที่พ่อแม่ น่าจะพ่อหรือแม่เนี่ยครับผมจำไม่ได้ คือพ่อแม่คนนั้นเขาเลือกจะหยุดความ toxic ภายในครอบครัวที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น และเขาใช้คำพูดที่ดีกับลูกครับ ซึ่งตอนที่ผมดูสาวน้อยเวทมนต์นาโนฮะในภาค Strikers เนี่ย ผมเจอตัวเฟทที่เติบโตขึ้นมาก เติบโตขึ้นมาจากแต่ก่อนเนี่ย ผมนึกถึงมีมอันนี้ครับ อ่ะ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบเรื่องราวของมาโฮเกิร์ล ก่อนเริ่มคลิปเนี้ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนต้องเคยผ่านเหตุการณ์ความ toxic ภายในครอบครัวคำพูดที่ผู้ปกครองของเพื่อนๆ พูดแล้วมันอาจจะทำร้ายจิตใจ ไม่ว่าจะทั้งเรื่องการเรียน เรื่องกีฬา สถานะสังคม เรื่องอนาคตของเพื่อนๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆต้องมีอดีตที่ไม่ดีกับคำพูดของพ่อแม่ผู้ปกครองของเพื่อนๆ และอยากจะลืมเลือนไปจากชีวิตของท่านผู้ชม และความ toxic ภายในครอบครัวในคำศัพท์วงการทางแพทย์หรือจิตบำบัดอะไรพวกนี้นะฮะ ถ้าผมออกเสียงผิดผมขออภัยด้วยนะ มันจะมีชื่อว่า Abusive Parent Child Relationship ส่วนอันที่ผมแบบคุ้นหูที่สุดนะฮะ คือ Toxic Parents เรามาเริ่มกันที่คำว่า Toxic Parents นะฮะ มันคือรูปแบบพฤติกรรมที่พ่อแม่แสดงออกครับ เป็นการกระทำที่ส่งผลเสียและเป็นอันตรายต่อสุขภาพจิตของเด็กๆ พฤติกรรมเหล่านี้อาจจะสร้างความรุนแรงและผลกระทบที่แตกต่างกันออกไป ส่วน Abusive Parent Child Relationship ถ้าออกเสียงผิดผมขอโทษด้วยจริงๆนะฮะ คือความสัมพันธ์ที่พ่อแม่ทำร้ายลูกโดยตรงฮะ ทางร่างกาย จิตใจ คำพูด อย่างพ่อแม่ตีลูก พ่อแม่ดุด่ากดดันดูถูก บังคับ ไม่สน ไม่แคร์ความรู้สึกของเด็กๆ การทำเหล่านี้นะฮะ มันจะส่งผลกระทบต่อจิตใจเด็กๆในระยะยาวครับ และเพื่อนๆอาจจะงงว่ามันเกี่ยวยังไงกับตัวเฟทใน mahou shoujo lyrical nanoha คือมันเป็นแบบนี้ฮะ เฟทปรากฏตัวในภาคแรกฐานะคู่แข่งโดยตรงของนาโนฮะฮะ มาตามเก็บจีเวลซิสตามคำสั่งของคุณแม่เฟเซีย ตัวเฟททำตามคำสั่งของคุณแม่อย่างเคร่งครัด ไม่สนใจตัวของนาโนฮะที่พยายามเข้ามาพูดคุย ตัวของเฟทเนี่ยพยายามขับไล่ตัวของนาโนฮะให้ออกไปจากเหตุการณ์หรือบริเวณที่มีจีเวลซิสปรากฏตัวและตัวของอัลอสูรรับใช้ของเฟทก็พยายามข่มขู่ไม่ให้ตัวของนาโนฮะและยูโนเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แต่เมื่อเวลาผ่านผ่านไป ตัวของนาโนฮะสามารถเข้าถึงตัวของเฟท นาโนฮะรับรู้ได้ถึงจิตใจตัวตนและความปรารถนาของเฟทครับ สิ่งที่นาโนฮะและพวกเรารับรู้ก็คือเฟทอยากจะรวบรวมจีเวลซิสเพื่อนำกลับไปให้แม่ของเธอฮะไปยังสถานที่ที่ชื่อว่าอัลฮาซาสดินแดนลี้ลับที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจมันคืออะไรและมันมาจากไหน แต่จากปากของกัปตันลินดี้และข้อมูลที่อนิเมะเปิดเผยนะฮะ อัลฮาซัสเป็นดินแดนเร้นลับที่ไม่มีประวัติไม่มีการบันทึก แต่จากปากมันคล้ายๆข่าวลือ มันมีวิทยาการที่ดียิ่งกว่าวิทยาการในยุคสมัยนี้ ซึ่งตัวของเฟเซียเนี่ยต้องการไปที่นั่นไปทำบางอย่าง และตัวของเฟสที่เป็นลูก เธอเต็มใจที่จะทำสิ่งนั้นเพื่อแม่อย่างเฟเซีย ซึ่งนั่นฮะมันก็นำมาสู่เหตุการณ์ที่ตัวของผม ร้องแบบ เฮ้ย แม่ทำกับลูกแบบนี้จริงๆดิ เหตุการณ์ที่ผมจะนำมาเล่านะฮะ มันจะมีความแบบสับไปสับมานะ คือผมก็ไม่ได้ไล่เรียงลำดับมา เหตุการณ์ที่เก็บจีเวลซีดแห่งหนึ่งณทะเลสาบ คือตอนนั้นตัวของนาโนฮาและเฟสเนี่ยสามารถทำให้ตัวของจีเวลซีดทั้งหกเม็ดสงบลงได้ฮะ และเมื่อจีเวลซีดปรากฏออกมา สิ่งที่เฟเซียทำกับเฟสก็คือ เฟเซียเธอส่งสายฟ้าลงมาใส่ตัวของเฟส และเมื่อกลับมาที่ยานเนี่ย ตัวของเฟเซียฮะ เธอไม่มีคำว่าชื่นชม เธอกลับตีเฟสครับ สร้างความแบบ what ให้ผมมาก โอเคฮะ ถ้าเรามองแบบภาพกว้างๆ เราเข้าใจตัวของเฟเซียได้ว่าจีเวลซีมันปรากฏตัวออกมาแล้วตั้งหกเม็ด มันก็ควรได้ทั้งหมด แต่เรามองย้อนกลับไปเหตุการณ์กับก่อนหน้านู้นเนี่ย เฟสเธอเสี่ยงตายเพื่อตัวของจีเวลซีเพื่ออุดมการณ์ตัวของเฟเซีย แต่สิ่งที่เธอได้รับคือไม้เรียวครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับ เหตุการณ์ก่อนหน้าเฟสก็โดนไม้เรียวจากตัวของเฟเซียแบบ what มากๆครับ คือมันเป็นแบบนี้ฮะ ตอนนั้นเฟสกับตัวของอัลเนี่ยกลับมาที่ยานตัวของเฟเซีย และตัวของเฟสเนี่ยรวบรวมจีเวลซิสไม่ได้ตามที่เฟเซียต้องการ และเมื่อกลับมาถึงยานตัวของเฟสโดนเฟเซียจับขึงแล้วก็ตีครับ มันสร้างความแบบ what ให้ผมมาก คือก่อนหน้านั้นอ่ะเฟสก่อนจะกลับมาที่ยานครับ เธอซื้อขนมมาฝากตัวของเฟเซีย แต่เมื่อลงโทษตัวของเฟสเสร็จ เซียเธอไม่กินครับ เธอปล่อยทิ้งไว้ทั้งแบบนั้น แล้วก่อนจะกลับมาตามหาจีเวลซิสก็ขอให้ เฟสเนี่ยรีบตามหาตัวของจีเวลซิสให้ไวที่สุด ที่ผมกล่าวมานะครับ มันเป็นแค่น้ำจิ้มครับ ต่อไปจะเป็น main course ที่ผมจะเสิร์ฟท่านผู้ชมและพฤติกรรมที่เฟเซียทำกับเฟสนะฮะ มันก็คือพ่อแม่แย่ๆที่ทำร้ายลูกนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะทั้งทำร้ายทางร่างกาย พูดจาแย่ๆ เย็นชาไม่สนใจความรู้สึกหรือไม่แคร์ตัวของเฟส เรียกร้องความต้องการหรือยัดเยียดความปรารถนาของตัวเองอะฮะ ให้กับตัวของเฟส พอเฟสทำไม่ได้ก็จะทุบตีอย่างทารุณ และเวลาลงโทษเนี่ย ผมขอใช้คำว่ามันลงโทษแรงไม่ต่างอะไรจากทาสอะครับ ทาสในสมัยก่อนอะทั้งๆที่เฟสเป็นลูกแท้ๆของตัวของเฟเซีย และในหลายๆครั้งเนี่ย ก็มักจะใช้คำว่าแม่มาปกป้องตัวเองฮะ เพื่อเรียกร้องความต้องการหรือพออยากได้อะไร เฟเซียก็มักจะใช้คำว่าแม่ฮะ แม่อย่างนู้นแม่อย่างนี้ เพื่อทำให้เฟสใจอ่อน และ ตัวของเฟสในภาคแรก ตัวเธอต้องการความรักด้วยแหละครับ สิ่งที่เฟเซียทำกับเฟดนะฮะจะมีชื่อว่า emotional manipulation พ่อแม่ที่ใช้เจ้าสิ่งเนี้ยคือการใช้ความรู้สึกผิดของเด็ก ความกลัวของเด็กหรือใช้ความรักในการถูกยอมรับจากพ่อแม่มาล่อ เมื่อเด็กๆเนี่ยยอมที่จะเป็นเครื่องมือหรือยอมที่จะทำตามคำสั่งเนี่ย เด็กๆเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบมันไม่สามารถปฏิเสธได้ฮะ หรือเด็กๆจะรู้สึกว่ามันไม่มีตัวเลือกอื่นๆ ต้องยอมทำตามที่พ่อแม่สั่ง และพฤติกรรมเหล่านี้มันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตเด็กๆในระยะยาว และพฤติกรรมต่อมาที่เฟเซียทำกับเฟดนะฮะ ก็จะมีอย่าง emotional neglect นะฮะในบางฉากตัวของเฟเซียไม่ได้แคร์ความรู้สึกตัวของเฟดฮะ เฟดจะรู้สึกยังไง เฟดจะเจ็บปวดขนาดไหน ถ้าตัวของเฟเซียเรียกใช้เฟดก็ต้องมาฮะ คือมันยิ่งกว่า Bad Company อะฮะ และตัวของเฟเซียไม่เคยแสดงความรู้สึกอ่อนโยนหรือความเป็นห่วงเป็นใยในตัวเฟดเลยในฐานะของแม่ผู้ให้กำเนิด คือเฟดออกไปเสี่ยงตายเพื่อตัวของเฟเซียไปตามหาจีเวลซีสแต่เธอไม่เคยมองเฟดในฐานะของลูกเลยครับ อันนี้ผมมองแบบติดตลกนะ ให้เฟเซียมองเฟดในฐานะของเด็กคนหนึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ต่อมากับอีกหนึ่งพฤติกรรมที่ชื่อว่า parental rejection หรือไม่ยอมรับเฟดในฐานะของลูก คือพฤติกรรมเป็นแบบนี้ครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่า เฟเซียเสียอาริเซียลูกแท้ๆไปจากเหตุการณ์งานวิจัยที่ผิดพลาด และงานวิจัยนั้นมันก็เกิดระเบิดทำให้ตัวของอาริเซียที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นได้รับลูกหลงไปด้วยครับ ทำให้ตัวของเฟเซียนั้นโคลนนิ่งอาริเซียอีกคนและตั้งชื่อว่าเฟดตัวของเฟเซียใส่ทั้งความทรงจำทำให้รูปร่างหน้าตาคล้ายกับตัวของอาริเซียก็จริงฮะ แต่ตัวของเฟดมันไม่ใช่อาริเซียฮะ เธอได้เป็นได้เพียงแค่ตุ๊กตาที่ใช้ในยามแก้เหงา และนั่นก็ทำให้ในตอนที่ สิบเอ็ด ก็มีการเปิดเผยว่าตอนที่สร้างตัวของเฟดนั้นเฟเซียมีแต่คำว่าเกลียดฮะ และเธอก็ไล่ตัวของเฟดที่ฟังอยู่ให้ไปตายที่ไหนก็ไปทำเอาตัวของเฟดนะถึงกับสติหลุดมันเหมือนแบบ สิ่งที่เฟดพยายามมาเพื่อตัวของเฟเซียมันสูญเปล่าฮะ แล้วตัวของเธอนั้นก็เหมือนโดนหลอกให้รักมาโดยตลอด แต่ตัวของเฟดก็ยังรักตัวของเฟเซียอยู่ ในตอนที่ สิบสอง หลังจากฟื้นฟู ตัวของเฟดกลับมาที่ยานอีกครั้งและขอให้ตัวของเฟเซีย ยอมรับตัวของเฟดในฐานะของลูก แต่สุดท้าย เฟเซียเลือกจะตอบว่าไม่ฮะ เขาเลือกที่จะหายไปพร้อมกับศพของอาริเซียที่ถูกดองอยู่ หายไปรอยแยกระหว่างมิติ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะฮะที่ผมไปหามาเจอแล้วผมคิดว่าพฤติกรรมที่เฟเซียทำกับตัวของเฟดมันน่าจะเข้าข่ายครับกับคำว่า trauma bonding ครับ ผมจะอธิบายผสมผสานกันนะฮะ คือตัวของเฟดยังไงก็มองตัวของเฟเซียเป็นแม่จนวินาทีสุดท้าย ตัวเธอน่าจะใช้ความรักไม่ว่าจะถูกทุบตีขนาดไหนเนี่ย เธอก็จะยอมฮะ แล้วหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย พอทุกสิ่งอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ย แม่ผู้เนี้ยเฟเซียจะกลับมารักเฟดในสักวันครับ แต่มันไม่เกิดขึ้นครับผม เฟเซียไม่เคยรักในตัวของเฟดเลย เธอหวังแค่ใช้แค่ผลประโยชน์จากตัวของเฟดฮะ ทุบตีทำร้ายดูถูกต่างๆ และตัวของเฟเซียมองเฟดคือผลงานที่ผิดพลาด เฟดไม่สามารถแทนลูกแท้ๆอย่างอาริเซียได้ฮะ นี่คือพฤติกรรมที่ชื่อว่า trauma bonding ครับผม ต่อมากับบาดแผลที่ตัวของเฟดได้รับจากตัวของเฟเซียนะฮะ ในภาค S เนี่ยมันจะมีบางครั้งที่ตัวของเฟดกล้าๆกลัวๆที่จะเรียกลินดี้ว่าแม่หรือยังไม่กล้าที่จะเรียกตัวของกัปตันลินดี้เนี่ยว่าแม่ ผมมองว่าตัวของเฟดยังให้ความเคารพตัวของกัปตันลินดี้ฮะ ไม่กล้าล้ำเส้นไปเรียกตัวของกัปตันลินดี้ว่าแม่ แต่ในมุมมองของผมนะ เธออาจจะยังไม่รู้ว่าความรักที่คนเป็นแม่จริงๆมอบให้ลูกมันเป็นยังไง และอีกอย่างหนึ่งการถูกอุปการะมันต้องมีสักครั้งนึงแหละที่ตัวของเฟดต้องคิดว่าตัวของเฟดเป็นคนนอก เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกคนอื่นว่าแม่ และแม่คนเก่าอย่างเฟเซียก็ใช้คำว่าแม่เนี่ยหากินกับตัวของเฟดฮะ มันเลยเหมือนแบบตัวของเฟดฝังใจกับคำว่าแม่และกลัวที่จะเรียกคนอื่นว่าแม่ ในภาค S เฟดเธอเป็นพยานปากเอกในคดี จีเวลซิส และเธอยังได้รับความคุ้มครองจากกรมควบคุมมิติเวลา และเฟดเธอยังรับงานที่นั่นด้วยนะฮะ เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ และช่วงเวลานั้นก็เกิดคดีหนังสือความมืดเกิดขึ้น และสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับตลอดทั้งชีวิตมันก็มาครับ เธอถูกอุปการะโดยครอบครัวฮาราว สิ่งที่เฟดได้รับจากครอบครัวนี้นะฮะ ก็คือความรักและความอบอุ่น กัปตันลินดี้กลายเป็นแม่บุญธรรมของเฟดและเธอก็ได้แสดงความเป็นแม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบฮะ มอบสิ่งที่เฟเซียไม่สามารถทำให้กับตัวของเฟดได้ สิ่งที่ลินดี้มอบให้กับเฟดนะฮะ ก็คือความรักครับ ตอนที่อยู่กับเฟเซียในภาคแรก เฟเซียไม่เคยมอบความรักให้กับเฟดเลยฮะ แต่พอมาอยู่กับกัปตันลินดี้ กัปตันลินดี้ดูแลเอาใจใส่ตัวของเฟดไม่ต่างอะไรจากตัวของโคโน่ที่เป็นลูกแท้ๆ ไม่ว่าจะกินข้าวด้วยกันกับครอบครัว พาเฟดไปซื้อมือถือใหม่ ไอ moment ตอนที่กัปตันลินดี้ซื้อมือถือให้เฟดเป็นอะไรที่น่ารักมากครับ อะไรแบบเนี้ยตัวของเฟดเธอไม่เคยได้รับจากตัวของเฟเซียเลย และใน The Movie ทั้งสามภาคนะฮะ อย่างภาค เอท ที่จะมีการเพิ่มฉากบางฉากเข้ามา Distortion และ Reflection อ่าเราจะเห็นความเอาใจใส่ของกัปตันลินดี้ทั้ง The Movie ทั้งสามภาคเป็นพิเศษครับ อย่างฉากหนึ่งตัวของกัปตันลินดี้เนี่ยรู้สึกแบบแปลกๆแล้วเฟดออกจากบ้านไปนาน เพราะว่าเฟดไปช่วยตัวของนาโนฮะช่วยสู้กับพวกซิกนัมวีต้า ซึ่งมันเป็นการแสดงออกถึงความเป็นแม่ฮะแม่ที่เป็นห่วงลูก แล้วก็ฉากหนึ่งที่คล้ายๆกันนะฮะ เป็นการต่อสู้ของเฟดและเลวี่เป็นฉากผมประทับใจครับ เฟดมีชีวิตเพราะว่าตัวของเฟเซียเป็นคนสร้างขึ้นมา แต่ตัวของเฟเซียไม่มีคุณสมบัติความเป็นแม่ กัปตันลินดี้เข้ามารับการโจมตีและมอบเบลดิสที่รับการปรับปรุงใหม่ และเธอก็บอกว่าต่อจากนี้เธอไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว เธอมีทุกคนอยู่ แล้วเธอก็สามารถเอาชนะตัวของเลวี่ไปได้ ต่อมากับความอบอุ่นและพื้นที่ที่ปลอดภัยครับ เฟทเธอไม่เคยได้รับสิ่งนี้จากตัวของเฟเซียเลยสักครั้ง ลินดี้มอบทั้งความรักให้กับเฟทในฐานะของเด็กคนหนึ่ง ในช่วงแรกตัวของลินดี้ไม่ได้ต้องการแบบเออเฟทต้องเป็นแบบนู้นทำอย่างนี้นะ หรือเฟทเธอต้องเรียกฉันว่าแม่ ไม่ครับ ลินดี้ค่อยๆให้เฟทได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเธอไม่เคยได้ใช้ในภาคแรก อยากไปเรียนหนังสือ ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ หรือมีเวลาว่างก็พูดคุยตามภาษาแม่ลูกฮะ พูดคุยซักถามเรื่องราวในอดีตของเฟทมันเป็นยังไง ตัวของลินดี้ก็พยายามทำให้ตัวของตัวเธอเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ safe zone ฮะ ตัวของเฟทเวลามาพูดคุย ตัวของเฟทจะได้รู้สึกสบายใจ ไม่มีการทำร้ายภายในครอบครัว ถ้าเรามองย้อนกลับไปภาคแรกเนี่ย เอเซียแทบจะไม่มี moment อะไรแบบนี้กับเฟทเลย อย่างมากก็แบบดูแลห่างๆอ่ะ ห่างมากอ่ะ ฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆจากในภาค Ace ไม่ว่าจะทั้งในอนิเมะหรือ The Movie ถ้าเป็นใน The Movie จะมีการเพิ่มฉากบางฉากเข้ามานะครับ มันจะทำให้อารมณ์ในการรับชมเนี่ยอินมากยิ่งขึ้น ฉากนั้นมันเป็นโลกในความฝันที่ตัวของเฟทตามหามาตลอดครับ ไม่ว่าจะการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวก็จะมีอย่างพี่อาริเซีย คนรับใช้อย่างลีนิน อสูรรับใช้เวอร์ชันน่ารักอย่างอัล และแม่ผู้ให้กำเนิดอย่างเฟเซีย แต่เป็นเฟเซียเวอร์ชันที่ไม่ทำร้ายไม่ทุบตีพูดจาอ่อนโยนกับตัวของเฟด ฉากเนี้ยมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาที่ลึกที่สุดในใจของเฟดครับ มันเป็นสิ่งที่ตัวของเฟดนั้นตามหามาตลอด แต่นี่ไม่ใช่ความจริงครับ มันคือความฝันที่ตัวของหนังสือแห่งความมืดสร้างขึ้นมาความจริงแล้วเฟเซียหายไปพร้อมกับศพของอาริเซียในภาคแรกในรอยแยกระหว่างมิติ ลีนินก็สลายหายไป เหลือเพียงแค่เฟดแล้วก็เอาแค่สองคนและเพื่อนอย่างนาโนฮะ เมื่อกาลเวลาได้ผ่านไปตัวของเฟดนั้นเธอเติบโตขึ้นมาก และเธอก็ได้รับเลี้ยงเด็กสองคนมาดูแลอย่างเอริโอและคาโลครับ หลังจากนี้ผมพาท่านผู้ชมนั้นมาทำความรู้จัก Healing to Parenting และ Reparenting กันนะครับ Healing to Parenting การเยียวยาผ่านการเป็นพ่อแม่ มันก็คือเมื่อเราเคยขาดความรักในตอนเด็ก และกลับมาเยียวยารักษาบาดแผลในใจของตัวเรา ด้วยการมอบความรักดูแลและความปลอดภัยให้แก่บุคคลอื่นอย่างเด็กเล็ก ลูกเราหลานเราหรือผู้ด้อยโอกาสในบทบาทพ่อและแม่หรือผู้ปกครอง Reparenting คือกระบวนการที่เรากลับมาดูแลตัวเราเองฮะ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเคยขาดหายไปในตอนเด็กและเราไม่เคยได้รักจากพ่อแม่อย่างเพียงพอ เช่น ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ความเข้าใจในตอนที่เรายังเป็นเด็ก และการถูกปกป้องและความมั่นคงภายในครอบครัว เมื่อเราโตขึ้นและเรายังมีความรู้สึกว่าแบบยังขาดความรักความปลอดภัยหรือการยอมรับ แม้ว่าร่างกายเราจะเติบโตขึ้นแต่เด็กในใจของพวกเราหรือท่านผู้ชมเนี่ยมันยังไม่ได้รับการเยียวยา Repair Instinct จึงเป็นการบอกกับตัวเองว่า ต่อจากเนี้ยฉันจะเป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับตัวเอง ประวัติย่อๆของเอริโอและคาโล เอริโอคุงเขาเป็นโคลนนิ่งของเด็กคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่พ่อแม่ของเอริโอก็ยังดูแลตัวของเอริโอเหมือนกับเป็นเด็กปกติทั่วๆไป จนกระทั่งความรักก็แตกฮะ มีคนมาจับตัวของเอริโอและบอกกับพ่อแม่ว่าก็ลูกของแกมันตายไปแล้วนี่ แล้วก็เอาตัวของเอริโอไปทดลองอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งการทดลองครั้งนั้นมันก็ได้ทำลายจิตใจและร่างกายของเอริโอคุงเนี่ยแทบจะแหลกสลายเลยฮะ จากเด็กน้อยน่ารักสู่ผู้ที่ต่อต้านสังคมทำลายผู้คนและภายหลังตัวของเอริโอเขาก็มาอยู่สถานพินิจของกรมควบคุมมิติเวลา จนกระทั่งมีนางฟ้าที่ชื่อว่าเฟดมาช่วยครับ เอริโอก็คล้ายกับตัวของเฟดครอบครัวหันหลังให้ถูกทดลองต้อนเผชิญหน้ากับความเศร้าและความโดดเดี่ยว และตัวของเฟดก็รับตัวของเอริโอมาดูแลและให้ตัวของกัปตันลินดี้เนี่ยดูแลเรื่องของเอกสาร ณ ตอนนั้นตัวของเฟดยังไม่สามารถรับใครมาดูแลได้ฮะ อายุยังไม่ถึง ส่วนคาโลน้องเป็นเด็กจากเผ่าที่สามารถอัญเชิญมังกรได้ฮะ คือมีพลังที่เยอะมาก และพลังของน้องเขาก็มีมากจนเกินไปจนผู้คนในเผ่าหรือผู้คนรอบข้างหวาดกลัว และถูกผู้คนในเผ่าทอดทิ้งแล้วก็ถูกจับมาทดลอง และเฟดก็ได้ช่วยตัวของคาโลรับเลี้ยงตัวของคาโลฮะ ในภาคสไตรเกอร์และมังงะของสไตรเกอร์ไม่ว่าจะทั้งก่อนหรือหลัง เฟดตอนนี้เธอเติบโตขึ้นมากครับ เธอยิ้มง่าย ดูเป็นกันเองมากขึ้น ใบหน้าและแววตาของเธอไม่เศร้าเหมือนกับตอนที่เธอยังเป็นเด็ก การที่ได้มาอยู่กับครอบครัวฮาราวเนี่ย มันทำให้ตัวของเฟดมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น มองโลกในแง่บวก และเธอก็รับความรักจากตัวของลินดี้ และสิ่งนั้นเธอก็นำมาใช้กับตัวของคาโลและเอริโอ ในภาคสไตรเกอร์เราจะเห็นว่าตัวของเฟดนั้นดูเป็นห่วงเป็นใยตัวของคาโลและเอริโอบ่อยมาก ตอนที่ฝึกทั้งสองคนเนี่ยตัวของเฟดก็ไม่ได้ฝึกหนักเท่ากับตัวของนาโนฮะที่ฝึกให้เทียนาและซูบารุ หลังฝึกเสร็จก็จะพูดชื่นชมทั้งสองคนลูบหัวและเป็นกำลังใจให้ และตอนที่ชื่อว่าวันหยุดในแผนกปฏิบัติการที่หก ในตอนนั้นเฟดเหมือนแม่คนหนึ่งเลยครับ เธอเป็นห่วงมากการที่ทั้งสองคนออกไปเที่ยวนอกบ้าน เธอแบบกลัวว่าเอริโอกับคาโลจะมีเงินใช้ไม่เพียงพอ มียาแล้วหรือยัง มีอุปกรณ์ยามฉุกเฉินไหม มีแผนที่แล้วหรือยัง จนถึงขนาดที่เอริโอเนี่ยต้องบอกว่า เออคุณเฟด พวกเรามีเงินจากการทำงาน และเราก็ตัวโตกันแล้วอ่ะ อันเนี้ยผมเข้าใจได้ว่าที่เฟดเป็นห่วงเนี่ย มันก็คือแบบผู้ใหญ่เป็นห่วงเด็กอะฮะ แต่อันเนี้ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเธอมี เอ่อพัฒนาการฮะ และเธอได้รับสิ่งนั้นมาจากกัปตันดินดี้แบบเต็มๆเลย ที่เคยเป็นห่วงตัวของเฟดในตอนที่ตัวของเฟดนั้นยังเป็นเด็ก หรือตอนที่ทั้งเอริโอและคาโลเนี่ยได้รับบาดเจ็บตัวของเฟดก็จะเข้ามาดูแล และไม่ปล่อยทั้งสองคนนั้นต้อง เผชิญหน้ากับความเหงาและความเจ็บปวดอย่างเดียวดาย และตอนที่สู้กับเหล่านัมเบอร์และเจลสคาเลตี้เนี่ยก่อนจะออกไปต่อสู้ตัวของเฟดก็กอดเอริโอและคาโลฮะ และขอทั้งสองคนนั้นกลับมาอย่างปลอดภัย สิ่งที่ผมกล่าวมา มันเหมือนกับว่าตัวของเฟดกำลังรักษาบาดแผลในใจในวัยเด็ก ที่ไม่เคยได้รับจากตัวของเฟเซีย ไอ้มีมที่ผมพูดต้นคลิปอะฮะ คือมันใช้ได้จากตัวของเฟดครับ มีมนั้นจะมีชื่อว่า Generational Trauma Generational Trauma คือความเจ็บปวดที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น โดยที่คนภายในครอบครัวไม่รู้ว่าความเจ็บปวดหรือสิ่งที่พวกเขาเคยเจอมา มันได้กลายเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งต่อไปยังอีกลูกหลาน generation หนึ่งแม้ว่าลูกหลานเหล่านั้นจะไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงโดยตรง แต่พวกเขาเหล่านั้นก็รับผลกระทบทางด้านอารมณ์ อย่างความรู้สึกกลัว ความไร้ค่า หรือไม่คู่ควรกับความรัก จนเกิดเป็นพฤติกรรมซ้ำรอย หรือบาดแผลทางใจที่ยังไม่รับการเยียวยา และถ้าเราอยากจะตัดวงจรอุบาทว์เหล่านี้เราต้องทำอย่างไง ให้ความรักแบบใหม่ครับ ปรับปรุงตัวเองไม่นำสิ่งเหล่านั้นมาใช้กับการสร้างครอบครัว สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยภายในครอบครัว สิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าการรักษาบาดแผลข้ามรุ่นครับ ตัดกลับมาที่ตัวของเฟดต่อ เฟดเธอเลือกจะไม่ทำแบบเดียวกับเฟเซียครับทำตรงกันข้าม และการไปอยู่กับครอบครัวของกัปตันลินดี้ มันทำให้ตัวของเฟดได้รับรู้ถึงความรักครับ ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ใครสักคนหนึ่งมอบให้กับใครสักคนหนึ่งอะฮะ และเด็กแบบเอริโอและคาโลเนี่ยต้องการความรักความอบอุ่นและพื้นที่ที่ปลอดภัย พลังเวททั้งสองคนนั้นมีมากครับ เฟดเลยชี้นำให้ใช้พลังเวทในทางที่ถูก แล้วก็ไม่อยากปล่อยทั้งสองคนนั้นต้องเผชิญหน้ากับความเศร้า ความโดดเดี่ยวเหมือนกับตัวเธอในวัยเด็ก เธอเลยยื่นมือเข้าไปช่วยรับเลี้ยง ชี้นำดูแลทั้งสองคน เรียกได้ว่าเป็นทั้งแบบเป็นเพื่อนก็ได้ เป็นพี่ เป็นแม่ แต่เธอไม่เคยขอให้ทั้งสองคนเรียกแม่นะ แต่ทั้งสองคนเนี่ยก็เคารพแล้วก็รักในตัวของเฟดมากๆครับ บทบาทสุดท้ายที่ผมจะกล่าวถึงกับตัวของเฟดนะฮะในคลิปนี้ นั่นก็คือคุณแม่ผู้น่ารักครับ อ่ะ อันเนี้ยรวมถึงตัวของนาโนฮะด้วยวีวิโอเป็นเด็กที่ดึงความเป็น mother ของทั้งนาโนฮะและเฟดได้อย่างดีมากครับ น้องเกิดจากโครงการ Project F เหมือนที่ตัวของเฟดเกิดขึ้น ถูกทดลองอย่างทารุณในภาคสไตรเกอร์ ตอนที่วีวิโอปรากฏตัวออกมาน้องเต็มไปด้วยความกลัวครับ คงเข้าใจได้ว่าถูกทดลองอย่างหนักแล้วก็ไม่ไว้วางใจในผู้คน แต่พอน้องมาเจอตัวของนาโนฮะและเฟดช่วงแรกๆก็กลัวแต่พออยู่นานๆไปเนี่ยจนถึงช่วงใกล้จบแล้ว น้องกลับติดตัวของทั้งสองคนมากครับขนาดเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยไปทำงาน และทั้งสองคนนะฮะนาโนฮะและเฟดตอนแรกไม่ได้มีความคิดที่อยากจะอุปการะหรืออุปถัมภ์น้องนะ แต่ด้วยความเหมือนแบบอยู่ไปอยู่มาก็เริ่มรู้สึกแบบรัก แล้วเริ่มมีความผูกพันกันมากขึ้น และตรงจุดเนี้ยสำหรับผมนะ การเปลี่ยนจากเด็กน้อยในภาคหนึ่งกับภาคสองแล้วให้ภาคสามอะภาคสไตรเกอร์ให้ทั้งสองคนอะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และเพิ่มตัวอย่างวีวีโอเข้ามา มันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ผมได้เห็นมุมแบบที่อ่อนโยนและมุมที่แบบแข็งของทั้งนาโนฮะและเฟดอะผมชอบตรงจุดนี้มากๆ ถ้าเรามองภาพรวมอาจจะเป็นครอบครัวที่แปลกไปสักนิดหน่อยในยุคสมัยนั้น แต่ถ้าเป็นยุคสมัยนี้ผมเชื่อว่าการที่ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยจะดูแลลูกหรือแม้แต่แต่งงานและตั้งท้องลูกด้วยกันเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แล้วผมก็เคยเห็นอะไรแบบนี้นะใน ไอ จี ในพวกนี้ แต่ตามที่น้องวีวีโอได้พูดไว้ครับ ถึงจะเป็นแม่สองคน แต่ก็มอบความสุข ความอบอุ่น ความรักได้ไม่แพ้กับครอบครัวทั่วๆไปฮะพ่อแม่ลูก และความรักของทั้งเฟดและนาโนฮะก็ทำให้ตัวของน้องวีวีโอเนี่ยเป็นนักกีฬาต่อสู้ที่ประสบความสำเร็จครับ เป็นไงกันบ้างครับผมคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะ ผมจะพยายามตัดให้สั้นลง เสียงตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วสำหรับตัวผมนะ ตัวละครที่สำคัญไม่แพ้กับตัวของนาโนฮะก็คือเฟดเนี่ยแหละฮะ เป็นตัวละครที่เบาบางและมาจากครอบครัวที่พังทลาย แต่การได้มาอยู่กับครอบครัวที่ดีมีสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ย ก็ผมเชื่อแล้วว่าการที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆ อยู่ในอะไรที่ดีมันก็ทำให้ชีวิตของคนเรามันเติบโตได้ดียิ่งขึ้น คือได้เห็นตัวละครตัวเนี้ยมีชีวิตชีวา มีมิติ แล้วรู้สึกว่าไม่ว่าจะอยู่ในเวอร์ชันไหน ผมรู้สึกว่าผมก็แอบเอาใจช่วยและชอบตัวนี้นะ ชอบไม่ต่างอะไรกับตัวของนาโนฮะเลย และ ผมรู้สึกว่าการที่มาดูนาโนฮะ การมาดูสาวน้อยเวทมนต์ดีๆคานาโนฮะในครั้งเนี้ย พอแบบผมโตขึ้นไม่ใช่ตอนที่ผมดูในตอนเด็กอะผมความรู้สึกว่า คำว่าครอบครัวในหนังเรื่องนี้ที่เขาพยายามสื่อมา มันก็เป็นคำว่า Impact พอสมควรนะ ผมความรู้สึกว่า ผมอยากผมไม่อยากทำแบบเฟเซีย และผมก็จะทำได้ไหมทำแบบที่ตัวของเฟดและนาโนฮะทำให้กับตัวของ วี วี โอ ฮะ และทำได้ไหมทำได้แบบสิ่งที่พ่อแม่มอบให้กับผมอะ แค่คิดแม่งก็ยาก แต่ผมก็รู้สึกว่า ที่ถ้าเราทำได้ เราแม่ง ก็น่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เลี้ยงใครสักคนหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ ถึงตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรก็ตาม โอเคฮะ คลิปนี้ผมพอแบบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ สวัสดีครับ